สาเหตุของหนอนเจาะผลทุเรียน หนอนเจาะผลทุเรียนมักมาจากแมลงศัตรูพืชชนิดหนึ่ง โดยเฉพาะผีเสื้อกลางคืน เช่น หนอนเจาะผลทุเรียน Conogethes punctiferalis ที่วางไข่บนผลหรือก้านผลทุเรียน เมื่อตัวอ่อนฟักออกมา จะเจาะเข้าไปกินเนื้อทุเรียนด้านใน ทำให้ผลเสียหาย เน่า และร่วง สาเหตุหลักได้แก่ 1. แมลงวางไข่ในช่วงกลางคืน บนผิวเปลือกผลหรือใกล้รอยแผล 2. สภาพอากาศชื้น ฝนตกบ่อย หนอนเจริญเติบโตดี 3. สวนที่มีเศษซากพืชหรือผลเน่าตกค้าง เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ 4. ขาดการตัดแต่งผลและดูแลสวนทำให้การระบายอากาศไม่ดี แมลงเข้ามาง่าย วิธีแก้ไขและป้องกันหนอนเจาะผลทุเรียน 1. การจัดการสวนอย่างเหมาะสม ตัดแต่งกิ่งเพื่อให้แสงส่องถึง ลดความชื้น เก็บผลที่หล่นหรือผลเน่าเผาทำลาย ไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ กำจัดวัชพืชและเศษใบไม้ใต้ต้น 2. ใช้กับดักแสงไฟ ฟีโรโมน ติดกับดักแสงไฟล่อแมลงกลางคืน ใช้กับดักฟีโรโมน ล่อผีเสื้อเพศผู้ เพื่อลดการผสมพันธุ์ 3. ห่อผลทุเรียน ห่อผลด้วยถุงตาข่ายหรือถุงกระดาษเมื่อผลเริ่มขนาดเท่าไข่ไก่ 4. ใช้สารชีวพันธุ์ เช่น เชื้อบาซิลัสทูริงเจนซิส หรือเชื้อราบิโอเวเรียบาซิอานา 5. ใช้สารเคมีอย่างระมัดระวัง หากจำเป็นใช้สารกลุ่มสไปโนซาด อิมาเมกทินเบนโซเอต หรือคลอรันทรานิลิโพร ฉีดพ่นช่วงเย็นหรือค่ำ เน้นฉีดพ่นใต้ผลทุเรียนและบริเวณรอยแผล เนื้อหาหลักของช่อง 1. วิธีปลูกทุเรียนให้ได้ผลผลิตดี 2. การดูแลทุเรียนในแต่ละช่วงอายุ 3. เทคนิคป้องกันโรคและแมลงศัตรูพืช 4. แชร์ประสบการณ์จริงจากสวน 5. พาทัวร์สวนทุเรียน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเรา